พี่น้องเอ๋ยสวัสดีอีกรอบ มืดพัดแต่ไปงานมามีงานนี่ยังคือมาบ่ม่วนแท้ จุ๊บเจ้พอลล่ามื้ออื่นเตรียมงานเพราะว่าวันเกิดพอลล่ามื้ออื่นเจซีสิเมื่อพักผ่อนก่อน งานนี้มันรู้สึกแบบไม่สนุกเลยอ่ะมันคนเยอะแล้วก็ฮ้อนอากาศก็ฮ้อนแฮงฝนก็สิมาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ตั้งเข้ามาแล้วผู้ ตอนนี้สิเมื่อกันกับยิงเจี๊ยบเพราะว่าฝนก็มาแล้วขี่รถจักรมาเดี๋ยวเปียกรถก็ฝากอยู่ในร้านเขาเจ้า สวัสดีค่ะคุณพี่ มือหาสกัน เดี๋ยวไปหาซื้อหยังมากินกัน ฮะ จ้า โดยอย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยเจนาตาลีนะคะบ้านพอลาดนั่นแหละจ้าหลายคนหลายคนก็อาจสิรู้จักอยู่จ้า ซื้อบักไม้กันบ่ เธอซื้อหยัง เอาบ่หมักไม้ อยากกินบักทุเรียนเด้ปู อยากกินบักทุเรียนเด้
ทุเรียน150 บาท
หำหนึ่งนะบ่ โลหนึ่ง โหว้าวมันลูกใหญ่มันก็ขาดโลพุ่นละวะ เสี่ยวหยังหนอ เงาะกันยังโล50พี่น้องเอ้ยเงาะอยู่ฝั่งลาวนี่โล50มาละ70 บาท โอ้ยทุเรียนนี่ยังโลละ150อยู่ได้อพี่น้องเอ้ย ผ่านซะก่อน เอาเงาะบ่เนาะมาฝากเด็กๆเงาะก็โล50เอาเงาะแน่ สวยๆแน่จักโล โลหนึ่งซะ มาฝากหัวดำก็
งาม
เอาลูกงามๆมาละ
งามซ้ำลูกไผ่
จ้า
มังคุด
เฮ้ยมันฮ้อนโพดโพฝนก็สิมาแล้วก็เลยแบบ จักเป็นจังใดอุตส่าห์หนีหลานมากับบ่ม่วนพี่น้องโอ้ย ซื้ออันนี้มาฝากว่าดำก็พี่น้องเอ้ย เธอบ่เอาหยังมาฝากยายบ่ซะมากๆเดี๋ยวเอาเงินจ่ายเพิ่นก่อน มังคุดเหรอมังคุดกับโล50คือกันพี่น้องเอ้ย ลำไยก็ลำไยโลเท่าไหร่ ลำไยโลละ70 บาทพี่น้องเอ้ย มาเคียบเด้ซะ
คือกัน
เหรอ
ลำไยมาเกียบแล้วก็มากันนี่
อ๋อ จีลำไยมาเขียบโลละ70 บาท ลองกล่องดิ ลองกล่องโลละ60 บาท โอ้ยมีแต่แนวแพงๆพี่น้องเอ้ยค่ะ หนีกลับก่อนพวกเจเจเพิ่นเพราะว่ามื้อนี้เราต้อง ลดกันพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยไปกินข้าวปุ้น
นั่งกินโลก็ฝากในอยู่ในเฮือนเขาเจ้าไว้
กินข้าวปุ้นแล้วอันไปกินเบียร์แล้วมันตีขึ้นเลย
คนก็หลายพี่น้องเอ้ยคนก็หลายแต่ว่า สิบ่ไหวน้ำฝนนี่แหละฝนนี่แหละสิมาไล่เนี่ยเพ่ๆๆตั้งเข้ามาอีกแล้วตั้งเข้ามาอีกแล้ว พวกเฮาก็เลยสิหนีกลับก่อน อีกอย่างหนึ่งก็มื้ออื่นนั่น งานนั่น วันเกิดพอลล่ามื้ออื่นต้องไปตอนบ่ายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจังไปซื้ออันนั้นน้ำอีก
โอ้ย ไปจ้าซื้อ
อยากกินปลาหมึกย่าง
ไป
เออซื้อแล้วเราพอจะเอาจะซื้อให้ลูกชายเพิ่น
แฟนสูงอยู่กันยังเอามาให้อยากให้ลูกชายแล้วไปส่ง
ไป พี่น้องเอ้ย ร้านค้าร้านขายก็สิประมาณนี้ล่ะ แต่ร้านขายเสื้อผ้าและขายอาหาร หมอกตาลหมักตาล สิเมื่อแล้วฝนสิมาไล่แล้ว เมื่อก่อน ฮ้อนฮ้อนมวน หาซื้อแล้วก็กินไปพี่น้องเอ้ย หมักสับปะรดไง อ้าวบ่เมื่อให้ยายกินกับข้าวเราบ่กินบ่
คือหนังหน่วยใหญ่แท้
จะบ้องลูกไงจ้ะ
ขายได้ไหนไหมคะ
ยัง
หน่วยละ50 บาท
ว่าไง กูจะเมื่อแล้วโลเท่าไหร่นะ
หน่วยละ50บาท
หน่วยละ50 บาท
โอ้หวานบ่ บ่ชิมเนี่ยจะค้ามไปซื้อละ
ซีมกันแล้วเอาตัวมันสุกเคยให้ซีม
บ่ จุกนะ
แม่นซะบ่ อุ้ยลูกละ60 บาท50 บาทพี่น้องเอ้ย แต่ลูกใหญ่ๆสับปะรดมาแต่ไสไปแต่ปากเซ่บ่ไปไส
หวานเลย เอาในลูกนึง โดยมาจากปากเซ่
อุ้ยมีทางกระหล่ำพร้อม
ได้หน่วย50 60
บรรยากาศในงานพี่น้องเอ้ยคนกะบ่หลายปานใดทางนอกพอแบ่งขายเซาขาย ตัวเจสีจะไปซื้ออันนี้ขึ้นไปกินก่อน พอตั้งแต่ไปงานมาเฮ้ยเอ้ยมีงานนี่แหละบ่มีอ้ายฝนสิมาไล่เลยอีห่ามึงก็มาก็มาแหละผู้
พี่น้องเอ้ยหน่วยละ50
ตายแล้ว
บาทเบิ่งนะ โพดโพ ไม่ให้ย้ายแล้วกัน
เออ นั่งเมาแต่หมากผลไม้นะพี่น้องเอ้ย
ย้ายกินน่ะนะบ่ได้กินได้แต่ผลไม้
ผลไม้ฝั่งลาวเนี่ยแพงนะ แพงย้อนหยังย้อนเพราะว่ามาแต่ฝั่งไทย
บ่มีได้
เดี๋ยวให้นางจ่ายค่านี่ก่อน มาฝากร้านบ่ยาย
ฝากยาย
เออเอามาฝากยายเอายังมียายอีก
โอ้เธอน่ะไปซื้อมาให้ร้านเธอบอก
เออ
โอ้เดี๋ยวน้อยรักนี้รักนี้ร้านไหม
ฮะ มา มื้ออื่นเอาขนมยั่วมันก็เศร้าแหละ
ใครอยู่
มันบ่ยากดอกร้านฉันมันง่าย
ใครอยู่ ใครอยู่มันสิสาวกูเห็นไม่ได้กาเว้ายาก ร้านนี่กาโพดโพเว้ายากเว้าเย็น
ร้านฉันมันง่าย มันมาแล้วมันมาแล้วฝนน่ะ
ว้ายกัดไปเลยตัว
ไปไปจะไปซื้ออันนี้ก่อน นี่
โอ้ยขาด
ร้านประจำค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยนักแก
อันนี้เอาอันโกโดนี่ให้แน่ <laughs> เอาอันโกโดโกโดนี่
ไม่เข้าใจนะจ๊ะ
อุ่นให้คอยแน่ อันนี้สองไม้ กึนกึนกึนแล้วก็หัวใจหัวใจหัวใจ
โอ้ยนักเด้
เอารวมกัน100เอออันน่ะแล้วก็อันนี้นะ รวม 100
ดูนี่นักนี่เปบนี่ก็เด้อ
ตายสิถือมาจากไหนฝนก็สิมาอะไร
ไว้ไว้ไว้
รวมกัน100อันตีนบ่เอาตีนบ่เอา บ่เนี่ยก็บ่เอาเอาแต่อันนี้กับอันนี้ เออ เดี๋ยวเราซื้อก่อน 100 มาฝากหลานพี่น้องเอ้ย ไข่ลูกนะพี่น้องเอ้ย ซื้อมากินแลงเลย ไข่ลูกกับข้าวกะแล้วนะพี่น้อง แซ่บๆ ลูกละ 10 บาท ไข่ลูก 200 ขอบคุณ ไป เมือไปเลยพี่น้องเอ้ย ยังเจี๊ยบไปเลาะแล้วค่ะ โอ้ย ฝนสิบ่หวดหัวฉันบอกค่ะ ไปเมือน้องโชค ไปไปเมือพร้อมกัน ปะดีปะดีปะดี เอาฟ้าวเก็บ ฟ้าวเก็บ มาไวๆ เมือบ้าน เมือ ฝนสิมาแล้ว ไปไปไป จ้า เก็บห่าน เก็บห่าน ไปเมือพี่น้องเอ้ย ได้ไข่ลูกกับเงาะ แล้วก็ของกิน ถึงบ้านสักทีค่ะ ไปไหนหมกเด็กๆ ทำไรวะดำ เกือบแม่นฝน คือบ่เปิดไฟ เฮ็ดหยัง อ้าว ของฝาก เกือบแม่นฝนห้ำหัวพี่น้อง ยายนี่เฮ็ดหยังวะเนี่ย ยายหยังกิน โอ้ย ไปบุญเกือบแม่นฝน มันหัว ห่วย กำลังแล้วนี่ โพนห้องฮือๆ มาเลยพี่น้องเอ้ย
คันมาทางนี้หลังคาเฮือนเขาเจ้าไปแล้ว แถวบ้านนาปงนะ
เมื่อวานนี้
ปงน้องอีเหลือง เออ ที่มันมาเหมือนๆ แล้วนี่นะ คือมาแล้วมันโดน โดน
โอ้ย แฮงกะห้องผู้ขานะพี่น้องเอ้ย คันมาฝนมาข้างทางนี้ละกะ แท้มาแก้หมากไม้ หมากเงาะ ซื้อไข่ โอ้ย มากินแลงพี่น้องเอ้ย หนีฝนมาเกือบบ่นะฮะ แกะเลย พวกเอาไปให้ป้า พวกแกะเอาออก เอาออกนอกหมด เอามากินข้าวแลงพอดี ที่ไปใช้ซะ ไปบุญ โอ้ย พอดีเลยทีนี้หลบฝนอยู่หั่นเลยนะ กับตกมาแล้วก็ไฟก็สิดับอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เออ ในโฮมโพนั่นแหละหัก ยายนี่สิแปลกอยู่ว่าเจสีไปบุญมื้อนี้คือจังมา <laughs> ปกติไปค่ำมื้อค่ำคืน เพราะว่ามื้ออื่นผัดงานพอเกิด วันเกิดพอลล่าอีกแล้ว พญาคันมาทันขึ้นมาบ่ ตกใจหมด <laughs> พี่น้องสิตกใจแหละ โพดเฮ้ย ปิดเน็ตละค่ะ ว่าเป็นหยังบัดนี้ <laughs> น่ะ คันตกแล้วก็แม่นล้มมาก่อนโลด โอ้ ง่ายง่องๆ โพน งัวเฮาผูกหมดแล้ว เดินทางมากับยายเจี๊ยบกะ ห้องตายบ๊ายบายอยู่ เมื่อยนำนางเฒ่า ย่านตก เพราะว่าเจ้าพะย่านฝนห้ำ เพิ่นพะย่านตก ก็แบ่งไว้ให้พญาคันนะ นี่แหละ อยากกินอันนี้แหละ ไข่พี่น้องเอ้ย ลูกละ 10 บาท ไข่ลูก ไข่เป็ด ไข่เวียด มาส่งตรงจากเวียดเลยนะจ๊ะ กว่าไข่ปลา
ปลา
ไข่ปลาอย่างนี้
ไข่แก้วมันนี่ดิ เอาตัวน้อยมาหน่อยไหม
เอาใส่ตู้ไว้น้ำเผื่อกันมันก็ไปอุ่นไข่หัวดำกินมื้ออื่นให้จะมันย่ำได้หรือบ่นางหัวดำนะกะ มากินข้าวแลงนำกันมาเนี่ยพี่น้องเอ้ย มาแล้วก็กินข้าวแล้วก็อาบน้ำแล้วก็นอน คันตกแล้วมีแต่อยากล้มอยากแล้ง โหดโพ ใครแต่มาหอดเฮือนพี่น้องเอ้ยเกือบสมัว ฝนห้ำหัวย่างหน่อยหนึ่ง โอ้ยเตียงนี่ก็เอามา กันงัวเพราะว่า เขาไปกินในเฮือนพอแล้ว อุ้ยผู้เมฆไหลหลัวๆพี่น้องเอ้ย เป็นแต่หนาย่าน งานเละอีกแล้วงานเน่าอีกแล้วงานบุญบ้านติ้ว บุญบ้านติ้วเน่าอีกแล้วหมอลำซิ่งกลางเว้น เบิ่งจังได๋กับบ่ม่วนพี่น้องโอ้ย หากินข้าวกินน้ำก่อนค่ะ มาพี่น้องเอ้ยกินข้าวแลงมาแล้วก็กินข้าวเลย
มาข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย
ย่านคนเขาไม่ได้ เฮ็ดหยัง
เฮ็ดอีหยัง
กับป่นปลาทู คันตกแล้วก็อยากล้ม โอ้ล้ม
เบิ่งได้หงงาใหม่โทษ
มะเขือพวง
เขาผ่าแตกกระอย่างน้อง ตกใจ บรรยากาศยังลงนะ
ไปบุญกับบ่ม่วนบ่ดี
มันเบิดยามบุญแล้วแหละ
มีแต่ฝนมาไล่อยู่แต่งานใด
มันว่ามันถึง
โอ้ยก็จักสิว่าจังใดกับพ่อปานนั่นแหละเนาะพี่น้อง
หมอลำสิงทั้งใจเลย
น้องจำน้ำสิ่งทั้งเฮานั่นล่ะ มันบ่ได้มีอัน หมอลำดังๆคือบ้านเพิ่น แต่ว่าลำม่วนบ่ก็โอเค
นี่บ่ค่อยตาย
แต่หากสิน้อยสิใหญ่กันฟังลาวน่ะ ว่าแต่มีเสียงเพลงขึ้นเขาม่วนเบิดพี่น้องเอ้ย เมื่ออัน 3-4 ปีขึ้นหลังแต่อัน บ่มีโควิดน่ะ ส่วนหลายเขาเจ้าสิจ้างอันลำซิ่ง ฝั่งไทยมา ทุกปีงานบ้าน นครติวอะ แต่เดี๋ยวนี้มัน บ่ได้มายากแล้ว มาลำซิ่งลาวเฮา
ยังเป็นเศรษฐีเลย
ไปเอา
แล้วก็
ก็ยังลมอืดๆอยู่
มีแต่ลมแล้วบ่ทันอยากให้ตกอยู่แฮงก็โอ้ย ข้าวสิเน่าพี่น้อง ตาย
เฮายังว่าออกเฮานี่ทีแล้วน้ำแต่อยู่แล้วบ่ได้
เจ้าเฮาบ่ลง
มันเพิ่นบ่ได้ลงมา
เนาะ ว่ามันก็เป็นน้ำหนองเนาะ
นะตั้งใจไว้ซื้อไข่ลูกมากินกับเขา มาก่อนคนป่า
คนเขาบ่เปิด
คนป่าพายุท่องท่อง จะแม่นลมห้าง
มันมีแต่ลมน่ะหลายกว่า
เชื่อเราไปหาจีลาหลายๆ ไปไหนทางหลักหน่อย
นะเอาแต่อัน ที่บอกเอา อันนี้ก็ไม่ละ10 บาทพี่น้องเลย มีแต่
ไก่
10 บาทขึ้นไป ไม้ละ10 บาทกึ๋นกึ๋นกึ๋น
แค่ซื้อปีกตับนะ
จับไปเลย
ตับไก่
บ่มีเหรอ
เอออืม
มาเพื่อไม่หรอก
ในคนขายก็จะแม่นว่าลายเนาะ
จากฝั่งไทยคือเงาะ เงาะทั้งฝั่งลาวน่ะกิโลละ50 บาทพี่น้อง ต่ำสุด50 บาท อันนี้ก็คือสุดบางเงาะนะ50 บาท พี่น้องเอ้ย
อย่าล้างค่าเราไป
กินข้าวแล้วระแวงแล้วมันมีลม หลังคาเราแห้งห้างๆ
เรานี่ก็เปื่อยอยู่เราเปื่อยอยู่
เปลี่ยนสังกะสีใหม่กับไป
เรา
อยากเฮ็ดใหม่อยู่แล้ว
เราใจมันอยากเฮ็ดใหม่เปลี่ยนก็คือเก่า โค้ใหม่มันก็อันนั้น
แล้ว
เราร้อยเลย
หลังคาเฮือนหลังนี้ก็มื้อนั้นเว้ยจะยันฮึก
จะมีแก้วก็ยังยันอยู่จ้าเราว่าลงมื้อนั้นน่ะอยู่เรือนใหม่
สองสามมื้อนี่หลังคาเฮือนเข้าไปพี่น้องเอ้ยฝนมันตกแล้วมีลม
น้าปง
บ้านมันใกล้
น้าปงเหลือง อะไรมาเขา
สาว่าปีนี้บ่ค่อยมีลมเพราะว่าลมมา
รู้สึกบุญมาก
คุณเจียมาลาจักสิพากันไปลบอยู่ไสหรือว่าเพิ่นก็สิพากันเมื่อว่าจัก เพิ่นม่วน เพิ่นไปเพิ่นก็ลังม่วน
ทำไมน่ะก็บ่ทันได้เลิกง่ายเนาะ
ที่ เออ
มันคนลงมาก่อนติ
ลมฝนมาไล่
หอดขวบเก่ามันมาเมื่อคืนยังว่ามืดได้จังได๋ตัว
เดี๋ยวมื้ออื่นก่อนวันเกิดเจพลาพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่นก็จังติดตาม ไปงานวันเกิดเจพลาค่ะ แต่อาจจะไปตอนประมาณช่วงบ่ายก็ได้ เพราะว่าเพิ่นกันยังมาอันบุญอยู่ เจ้าของวันเกิดกันยังไม่ทันเมื่อบ้าน เป็นว่าติดตามเป็นมื้ออื่นกันแล้วกันพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง เลขกับบ่ถือพี่น้องถือแต่เลขศูนย์แต่ว่าจีรานเพิ่นบอกว่า22มีคนมาลักอ่อยเพิ่นมาเช้า จักสิเอา2หยังมาใส่ ของเจซี่ถือแต่ศูนย์เด้อพี่น้องเอ้ย0330มันออก02ผิดไปหนึ่งโต งวดหน้าแก้ตัวใหม่เด้อพี่น้องเด้อบ่ว่ากันจ้า
ถ้าคนเชื่อว่า
สวัสดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
สบายปลาลุง